น้ำท่วมกันต่อคุณผู้ชมตอนนี้ฝนก็ยังตกในหลายพื้นที่นะคะแล้วก็ปัญหาเรื่องน้ำท่วมเนี่ยมันมีทั้งบางทีพยายามจะฝ่า น้ำไปแล้วก็ไปไม่รอดเหมือนกับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่สบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนภาพที่คุณผู้ชมจะได้เห็นเนี่ยเกิดขึ้นตรงบริเวณสะพานข้ามไปยังหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งรถกระบะทั้งสองคันพยายามจะฝ่าน้ำท่วมไปก็เข้าใจว่าตัวเองน่าจะไปได้นะคะคุณผู้ชมปรากฏว่ามันเป็นสะพานเชื่อมระหว่างบ้านทุ่งหมู่5ตำบลบ่อสลีอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่แล้วยังไงล่ะสองคันนี้ขับฝ่าไปแต่ไม่สามารถจะข้ามฝ่ากระแสน้ำที่มันมีความลึกได้ในที่สุดเดี๋ยวดูนะรถไหลไปตามกระแสน้ำเลยค่ะ
อืมนี่
คนขับต้องหนีตายออกมา
โอ้โฮ
สร้างความตกใจให้กับชาวบ้านที่เขาเห็นอยู่เป็นจำนวนมากเลย
ครับ
ชาวบ้านก็เข้าไปช่วยเหลือในที่สุดก็ฝ่าไปไม่ได้ชักลากรถทั้งสองคันขึ้นมาได้แล้วก็
อืม
นี่ค่ะน้ำมันก็ไหลดูน้ำมันนิ่งๆเนาะแต่
เกือบมิด
อืม
ปริมาณน้ำมันมากอ่ะ
เกือบมิดคันเลยคุณเจมส์
โอ้โหเนี่ยค่ะ
อืม
อันนี้ก่อนหน้านี้เป็นถนนนะคะแล้วก็ข้างทางเนี่ยเป็น
อ๋อเหรอครับอ๋อใช่
เหมือนแม่น้ำเลย
ข้างทางเป็นทุ่งนาไง
ครับ
นี่เพราะฉะนั้นเหตุการณ์นี้เป็นตัวอย่างนะคะอะไรที่มันท่วมหนักเนี่ยเราไม่รู้ว่าทางข้างหน้ามันลึกแค่ไหนเพราะฉะนั้นอย่าฝ่าไปเลยดีที่สุดนี่
ใช่ๆๆๆ
รถเอามาได้นะคือ
โอ
เอ้อ
กู้ขึ้นมาได้โชคดีไม่เลยไม่ไหลไปกับน้ำนะคะ
โอ้
โอ้โฮดู
ก็ต้องเอาไปตากแห้งอยู่หลายวันเนี่ยแบบเนี้ยอืม
อืมจะใช้ได้ต่อหรือเปล่า
อันนี้เป็นรถกระบะรถยนต์นะคุณผู้ชมไปดูรถมอเตอร์ไซค์กันบ้างอันนี้ก็ฝ่าสายฝนฝ่าน้ำเช่นเดียวกันเป็นจักรยานยนต์วิบาก
ค่ะ
แล้วยังไงดูสิคะน้ำแรงมาก
อื้อฮือสีแดงเลย
ก็ถูกน้ำพัดจนล้มเลยค่ะแล้วก็ลอยไปกับน้ำนะคะ
อืมอืม
คือจักรยานยนต์วิบากบางทีมันสูงเนาะก็เข้าใจว่าจะขี่ไปต่อได้
ใช่ครับ คือกะว่าจะไปได้
นั่นแหละเจ้าของรถพยายามจะดึงไว้แต่สู้แรงน้ำไม่ได้คุณผู้ชมน้ำมันแรงจริงๆน้ำเป็นสีชาเย็นแบบนี้เลยนะคะต่อมาค่ะชาวบ้านที่ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่หล่มสักเพชรบูรณ์อาสาออกไปช่วยเหลือชาวบ้านขับรถผ่านมาพอดีก็เลยช่วยกัน
อืม
กระโดดลงไปช่วยสามารถช่วยกันดึงรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาได้อย่างทุลักทุเลโชคดีที่ไม่มีใครเป็นอะไรนะคะเนี่ยค่ะส่วนที่ท่าตะเกียบฉะเชิงเทราฝนตกน้ำท่วมแหมและท่วมอะไรไม่ท่วมไปท่วมคอกวัวราคาเป็นล้านเลยค่ะ
อื้อฮือ อ๋อ
ชาวบ้านเนี่ยช่วยกันหอบหิ้วอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าทีวีตู้เย็นเสื้อผ้าสิ่งของที่ใช้จำเป็นหนีน้ำเพราะว่ามวลน้ำมันทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนรวมถึงท่วมคอกวัวสายพันธุ์ดีเกือบ20ตัว
อืม
ราคาตัวละเท่าไหร่รู้ไหมคะ
เท่าไรครับ
ค่ะ
พี่แป๊ะ
เท่าไรครับ
ตัวละหลายหมื่นค่ะ
โอ้โฮ
อ๋อ
รวมนับนิ้วดูแล้วเป็นล้านค่ะ
โอ้เสียดาย
ครับ
พี่นิกรทรัพย์ประสานผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่านอกจากคอกบัวนี้จะถูกน้ำท่วมแล้วมีปลาหลายแสนตัวที่ชาวบ้านเขาเลี้ยงเอาไว้ในกระชัง
แทนอะ
เอาไปแล้ว
มันไปกับน้ำท่วมหมดแล้วค่ะ
เหรอ
บ่อปลาก็จมน้ำไปด้วยนาข้าวที่กำลังตั้งท้องหลายร้อยไร่จมน้ำพืชผักตามโรงเรือนผักสวนครัวมะละกอเน่าตายหมดหม้อแปลงไฟฟ้าของชาวบ้านก็ถูกฟ้าผ่าระเบิดอีก 3รายนะคะชาวบ้านก็เดือดร้อนกัน
อืม ครับ
เบื้องต้นผู้ใหญ่บ้านได้จัดทีมร่วมกันเฝ้าระวังเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านแล้ว ส่วนพื้นที่จังหวัดเลยนะคะ อันนี้ก็น้ำป่าทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนชาวบ้าน 900 หลังคาเรือน และเห็นว่าน้ำท่วมครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่รอบแรกเป็นรอบ 3 แล้วค่ะ ท่วมสนามกีฬากลางจังหวัดเลย สนามเด็กเล่นตอนนี้จากเด็กเล่นวิ่งเล่นกันวิ่งเล่นไม่ได้กลายเป็นแข่งเรือกันไปแล้วนะคะ ระดับน้ำสูง 1-2 เมตรทีเดียว เบื้องต้นก็ช่วยกันขนย้ายข้าวของไปไว้ที่สูง แล้วก็ได้มีเต็นท์นะคะสำหรับผู้ประสบภัยปรุงอาหารสดแจกจ่ายให้กับชาวบ้าน
ครับ
เช่นเดียวกับที่หนองบัวลำพูค่ะ ตอนนี้ก็เดือดร้อนโดยเฉพาะที่บ้านตาดไฮอำเภอโนนสัง มีรับแจ้งว่ามีคนลงไปหาปลาบริเวณเขื่อนน้ำล้นเก่าท้ายหมู่บ้านตาดไฮและจมหายไปล่าสุด ลักษณะของน้ำใต้ฝายก็ยังคงแรงนะคะ ในที่สุดเจ้าหน้าที่ก็ไปเจอร่างของผู้เสียชีวิตจมน้ำอยู่ตรงบริเวณใต้เขื่อนค่ะ ก็นำร่างขึ้นมาสำเร็จ ส่วนอีกที่หนึ่งที่อำเภอเมืองหนองบัวลำพูน้ำท่วมหนักปิดถนน รถก็ไม่สามารถผ่านได้ ขณะที่อ่างเก็บน้ำห้วยลิ้นควายตำบลนาด้วงจังหวัดเลย ต้นน้ำลำพะเนียงก็ปล่อยน้ำเพิ่มขึ้นนะคะ ก็บวกกับปริมาณน้ำต้นทุนเดิมมาสะสมไว้ ก็ทำให้ท่วมพื้นผิวการเกษตร แล้วก็บ้านเรือนของประชาชนกลายว่าตอนนี้เนี่ยต้องใช้เรือท้องแบนเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้าน
ครับ
และที่สุดท้ายที่เอามาฝากกันวันนี้ก็คือพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา น้ำท่วมถนนมิตรภาพแล้วก็รางรถไฟค่ะ
อืม
โดยเฉพาะชุมชนด้านหลังตลาดเทิดไทย
ดู รถดูรถ
เนี่ย
จมอะ
ท่วมหมดเลยใต้ถุนบ้านเขาจอดรถไว้กลายเป็นว่าตอนนี้รถกลายเป็นเรือแล้วนะคะ
ครับ
ท่วมไปหมดแบบนี้
นี่บ้านเอา
นอกจากนี้ที่ตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาน้ำก็ท่วมเกือบจะ1 เมตรนะคะ ถนนมิตรภาพขาเข้ากรุงเทพช่วงตลาดเซฟวันไปถึงตลาดเทิดไทย รถเล็กไม่สามารถผ่านได้
ครับ
แล้วก็เส้นทางช่วงรถไฟถึงสถานีรถไฟภูเขาลาดตำบลบ้านใหม่แล้วก็สถานีรถไฟบ้านใหม่ก่อนถึงตัวเมืองนครราชสีมาประมาณ 10 กิโลเมตรถูกน้ำท่วมทั้ง2ราง
อืม
ระดับน้ำเนี่ย 30-50 เซนนะคะ รถไฟทุกขบวนหยุดวิ่งไปโดยปริยาย เดี๋ยวรอสถานการณ์น้ำลดลงก่อน
อ่า
ค่ะ
ค่ะโอ้ช่วงนี้สภาพอากาศยังแปรปรวนอยู่นะคะฝนตกหนักถึงหนักมากเลย
บท ใช่ใช่ใช่
60-80% ทั่วประเทศไทยเลยนะคะเจอฝน
จะหมดยังอ่ะคุณสอง
ยังอะ
เจ้าแม่อุตุ
<chuckles> น่าจะอีกประมาณสักสัปดาห์หนึ่งเห็นจะได้นะคะเดี๋ยวต้องเช็คอีกทีหนึ่งนะแต่ช่วงนี้เนี่ยค่ะคุณผู้ชมต้องดูแลสุขภาพแล้วก็ต้อง
เหรอเหรอ
ดูแลบ้านช่องดีๆเลยนะลมก็มาด้วยลมกระโชกแรงด้วยนะคะ
อืม ใช่ใช่เมื่อวานนี้เห็นตอนเย็นๆเนี่ยคลืน ร้องกันใหญ่นึกว่าจะสั่งลากันแล้ว
อืม โอ้ยัง
อ๋อ
ยังใช่ไหมบทจะท่วมก็ท่วมหนักบท
พี่แป๊ะค่ะ
ใช
จะแล้งก็แล้งจัด
่
อืม
แล้วสังเกตดูไหมว่าพอน้ำมากแบบนี้ฝนเยอะแบบนี้อากาศเย็นเ
เออ
ใช่เดี๋ยวจะหนาวมาอีก
ดี๋ยวจะป่วยเอากันนะคะ
สองแรงบวก
ค่ะ
น่ะ
ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ